ถ้าให้ผมพูดเนี่ย แต่ถ้าให้เรื่องหัวเราะแล้วก็ เรื่องตลกของผมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ตอนเวิร์กช็อปดีกว่าเราเอาเรื่องเวิร์กช็อปไปเล่ากันดีกว่า
เออ
มันจะสนุก
เอ้ยเอาเรื่องนี้ดิเอาเรื่องที่ว่าตอน แบบตอนเด็กๆอ่ะแล้วเราตอนเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอนเด็กๆเนี่ย ผมเนี่ยก็ มาแล้วมาแล้ว
ฮายีน่าพาขำครับ ช่วงนี้ช่วงฮายีน่าพาขำเราก็จะมาฟังเรื่องของแต่ละคนนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็คิดว่าตลกครับ
คุณลองคิดดู อันดับแรกเลยท่าน
ครับ
ผมมั่นใจเลยว่าเรื่องนี้ต้องขำแน่นอน
เอาว่ามาครับ
แต่ถ้าไม่ขำปุ๊บมันจะกลายเป็นเครียด
เอาเรื่องขำดีกว่าครับ
เรื่องขำเอาของพี่ดีกว่าพี่ก่อนหัวหน้าเปิดก่อน ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เป็นเรื่อง
ขายหน้าพาขำ
ไม้อ่ะ
ไม่อ่ะ เล่าไปครับลูกพี่
ตอน
ทำนา
ถ้าที่ดาวเรือง
เข้าในเมืองอ่ะ
ก็เพิ่งเรื่องลือ
ไปไหนมา
มาช่วงฮายีน่าพาขำไหมอ่ะ
เลยครับ
มาน้องเปา
นี่เข้าช่วงพายีน่าพาขำไม่อ่ะแล้วนะ
เราเห็นแล้ว
เห็นยัง
ต
ทำไมนายทำกันอย่างนี้
อนนั้น
เราจะบอกเลยรายการนี้นะครับเป็นรายการ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้สลับกับผลงานเพลงเก่าๆผลงานลูกทุ่ง
ใช่
จะได้รับรสกัน
มาเล่าเรื่อง รถมอเตอร์ไซค์ของพี่
ว่าไปเลยครับ
มีชื่อว่าหมูแดง
นี่
เป็นลูกรัก ก็ ขี่มาได้หลายปีแล้ว สภาพเขาก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆเรื่อย
คุณพี่ครับเอาฟองให้ผมดีกว่าครับ
และตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ไหม
ๆตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ครับเขาจะมีอาการเจ็บป่วยก็คือ
สำลักน้ำมัน
คอเขาจะแข็งหน่อย
เขาเคยเวลงข้างทางไหมครับ
แล้วก็แล้วลำดับต่อไป
ตกหมอนเลยครับ
ก็จะเล่าเป็นอาการเขาก่อน ก็จะเป็นรถยี่ห้อหนึ่งสีแดงเป็น automatic
โอ้โห
โอ้
ใช่
ยหรู
อาการเขาก็จะคือคอแข็ง ปักแล้วก็คันเร่งค้าง
คือเขาเมายาก
ใช่ แล้วก็คันเร่งค้าง
ครับ
จะ สตาร์ทมือไม่ติด
โอ้
แต่ก็สตาร์ทเท้าไม่ติดด้วย นะครับ
มีอะไรดี
ก็ต้องเข็นไปสตาร์ทไปครับ
ลุนทกใช่ไหมครับ
ให้เครื่องอุ่นก่อนถ้าวันไหนอากาศเย็นมากเขาจะหลับ
คือไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยครับโดนไปด้วยอาการสงบแล้วอยู่ดีเขาก็ติดขึ้นมาเอง
โอ้โห
นะครับ
แล้วแต่อารมณ์
แต่แล้วเป็นรถรุ่นพิเศษครับ
ทำไมครับ
ที่ขี่ไปสามารถถอดกุญแจออกมาเก็บได้
พอเดาออกครับ
ใช่ครับก็คือหลวมจัด นะครับต้องใช้เชือกปอฟางร้อยกุญแจกับกระจกเพื่อเป็นการเซฟกุญแจครับ
โอ
ไม่งั้นห้ลุดหายได้ครับ
ดูดีครับดูดี
ใช่ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าการนี่เขาเรียกว่าประดับยนต์
เรา
ใช่ เป็นประดับยนต์
เล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดกับรถคันนี้แล้วคุณคิดว่าแบบมีความสุขไหมสุด
มีความสุขมากที่สุดคือ
เกิดขึ้นอะไรครับเอาตามจริงเลยนะครับ
ก็คือเขาเป็นรถที่ทำให้ผมต้องเข้าวัดบ่อยที่สุด เพราะว่า
ธรรมะ
รถคันนี้ ผมต้องตื่นเช้าไปเรียนมหาลัย เขาจะไม่ติดทุกเช้าทำให้ผมต้องบนหลวงพ่อทุกวัน พอรุ่งขึ้นผมก็ต้อง ไปแก้บนครับ
เออไป
เพื่อผมจะได้ไปเรียนทุกวันทุกวัน เพื่อนเพื่อน
บนให้รถติด
ใช่บนให้รถติดครับ เพื่อนเพื่อนก็สงสัยว่ารถหรือศาลพระภูมิเพราะว่ามีทั้งผ้าสามสีและพวงมาลัย จะคล้องเขาอยู่ตลอดเวลา
เรียก
แล้วที่สำคัญ
เรียกนามเลยได้ไหมครับ
หนูแดง
ไม่ได้
ลูกพ่อ เฉพาะค่าซ่อมเกินค่ารถออกมาแล้วครับเกินราคารถแล้ว ครับ ก็ เขา มีลักษณะพิเศษคือ เวลาจอดเขาไม่ยอมจอดครับ เวลาจอดเขาจะไม่จอด
จะเล่นง้างไง
อย่างเวลาติดไฟแดง เขาจะพาผมล้ำหน้าตลอดเวลา เขา จะพาผมล้ำหน้าและเมื่อไฟและทำให้คนข้างหลังคิดว่าไฟเขียวก็จะบิดตามขึ้นมา และขยับไปเรื่อยๆจนถึงกลางไฟแดง แต่เวลาไฟเขียวปรากฏว่าเขาบิดไม่ขึ้น
เวลาให้ไปไม่ไปเวลา
ไอ้ไปไม่ไปครับผมต้อง เอาเท้ายูเขาเข้าข้างทาง
อยู่
ยูครับยูแปลว่าดันหรือลุนครับ
ครับ ยูเขาเข้าข้างทางเพื่อความปลอดภัย รถคันนี้สามารถ ขับได้3 กิโลเมตรต่อ2 ชั่วโมงครับ
โอ้ยจำ จัดว่าเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นรุ่นท็อปฮิตหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วเราบิดเท่าไหร่เราไม่สามารถรู้ได้ครับ
ทำไมครับ
ไม้ไม่ตีครับ เข็มไม้ตายครับ และน้ำมัน เราไม่รู้ว่าเขาจะหมดตอนไหน เกน้ำมันก็ไม่ตีเหมือนกันครับต้องเปิดฝาดูตลอดระยะเส้นทาง
แล้วมีแบบเหตุการณ์ประทับใจกับหนูแดงไหมครับ
เหตุการณ์ประทับใจ ก็คือ เขา ล้มโชว์ต่อหน้าผู้คน
ที่ปืนไปตีเลยนะ
อยู่ อยู่บ้างอะหนูแดงคอแข็ง
ก็ตอนนั้นผมกลับมาจากมหาลัยกำลังจะถึงหอพัก และตรงหัวโค้งมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนักศึกษาก็กำลังนั่งกินกันเต็มไปด้วยหนุ่มสาว ผมก็ขี่หนูแดงมาด้วยความมั่นใจ และผมก็เข้าโค้งแต่ หนูแดงไม่ยอมหันหน้า
อยู่ในไม่ยอมมาหน้า
หนูแดงไม่ยอมหันหน้าหนูแดงจะตรงผมพยายามขัดขืนอยู่หลายครั้งแต่ไม่เป็นผลสำเร็จหนูแดงได้ล้มโชว์ แต่ข้อดีคือหนูแดงล้มลงไปแล้วไม่ดับ แต่ผมก็โดดขึ้นมาดูแล้วคว้าหนูแดงขี่ต่อไป แล้วไปถึงหอพบว่ากุญแจหลุดหาย ผมจึงต้องบากหน้ากลับมาด้วยความอายมาหากุญแจตรงที่ล้มแล้วก็เจอครับ และเช้าไปเรียนตามปกติก็มีเพื่อนถามว่าฉัดเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง อายไหม เพื่อนผมนั่งกินอยู่ในร้านนั้นและได้บอกว่าขำกันทั้งร้านครับ
เรียกว่าประดับยนต์ที่ตกแต่งมาหลุดเลยเดียว
ใช่ วันนั้นเรายังไม่มีนวัตกรรมเชือกปอล้างกุญแจ
ยิ่งปอ เอ้าคุณเปลี่ยนจากฟอฟางด้วยครับ
ใช่ปอฟาง
เปลี่ยนจากฟอฟางมาเป็นเชือกปอ
ใช่ครับ
โอ้โหเหนียวแน่นกว่าเดิม
ใช่
เป็นการประดับยนต์ที่สวยงามและสวยหรู
แล้วเขาจะเข้าอู่เหมือนเขาหาหมอ เขาจะมีหมอประจำตัว ใช่อาการที่เขาจะเป็นบ่อยก็คือ บิดไม่ขึ้นสตาร์ทไม่ติด
สำลักน้ำมัน
สำลักน้ำมัน หัวเทียนบอด
คอแข็ง
คอแข็งและที่สำคัญ
โอ้โห
สายพานหมดอายุการใช้งานครับ
ผมแนะนำนะครับ หาเพื่อนหนูแดงนะครับ
ผมรักเขามาก
อยู่กันได้กี่ปีครับ
อยู่กันมาประมาณ 5-6 ปี
เคยอาบน้ำให้เขาไหม
ซ่อมกี่ครั้ง
ทุกครั้งที่ซ่อมผมจะเอาเขามาอาบน้ำอบน้ำปรุงและจุดประทัดทุกครั้ง เพื่อเป็นการบวงสรวงแม่ย่านาง
โอ้
หนูแดงน่ารักใช่หนูแดงน่ารักมาก
ยอบน้ำปรุงด้วย
สังเกตที่เบรก
เบรก
จะหักเพราะเขาล้มบ่อยมาก
ถ้ามีโอกาสเนี่ย
ใช่
จะเก็บภาพของหนูแดงไว้ให้ดู
ใช่และบางโคน ก็จะแตกเล็กน้อยเพราะเขาเอาลงเวลาเขาล้มเขาจะไม่ save ตัวเอง ผมจึงให้เขาผมจึงไม่เปลี่ยนช่วงล่างเป็นล้อแม็กเพื่อความแข็งแรงของเขาเอง
โอ้ใส่แม็กด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ
และตอนนี้เขามีชีวิตอยู่ที่ไหนครับ
เขาอยู่ตอนนี้บั้นปลายชีวิตของเขาจอดอยู่ข้างบ้านที่จังหวัดพิจิตรครับ
แต่เขายังสามารถไปได้ไหมครับ
เขาไปได้เป็นบางครั้งครับ
แล้วแต่เขาจะไปก็ไม่ไป
แล้วแต่เขาจะไปหรือไม่ไปครับ
แล้วคุณก็หาตัวแทนมาแทนเขาไหมครับ
ก็มีบ้างครับแต่ก็กลัวเขาจะน้อยใจ
อ๋อ ก็คุณยังถือว่าดีนะครับ
ได้แล้วก็มีก่อนหน้านั้น ก็คือ ไส้กรอกมีไส้กรอกเป็นพี่หนูแดง
โอ้มีไปก่อนครับ
ใช่ครับ บอกเลยว่าอายุเท่าผม
อายุเท่าเลย
23 ปีครับไส้กรอก
ยังอยู่มีชีวิตอยู่ไหมครับปัจจุบัน
เสียชีวิตด้วยการสงบครับ แต่เราได้เก็บศพเอาไว้ เก็บไว้ดูครับเพราะว่าเขาเป็นรถคันแรก ที่เราเกิดมาเราจำความได้เราเจอเขา แล้วเป็นคันที่แม่ใหญ่เราขี่ไปส่งเราโรงเรียน เราสั่งไม่ให้ขายเพราะว่าเป็นรถคันนี้ที่ทำให้เราจบการศึกษา เราเก็บไว้เราไม่ขาย
มีอะไรจะบอกกับไส้กรอกไหมครับ
บอกว่าไส้กรอกขอให้
เผื่อไส้กรอกจะดูอยู่
ไส้กรอกมี ความสุข แล้วก็ ให้ไปสู่สุคติ ใช่ ไส้กรอก เราจำได้เราเคยคว้านท่อไส้กรอก เขม่าของไส้กรอก กองสูงกว่า ท่ออีก
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เหมือนยิงระเบิด ที่สำคัญไส้กรอกดังทั้งคัน ยกเว้นแตร
ช่วยบอกรูปพรรณสันฐาน
ยกเว้นแตรกับเครื่องนอกนั้นไส้กรอกดังทั้งคัน
ช่วยบอกรูปพรรณสันฐานของ ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกเป็นรถมีคาร์ด
<laughs>
ใช่ จะมียางมาตอยติดเต็มไปหมดเพราะว่าเราเคยรั้นแม่ใหญ่ขี่ไปในทางยางมาตอย แล้วล้างไม่ออก ทุกครั้งแม่ใหญ่จะให้เราล้างรถและย้ำว่าต้องเอาฝอยขัดหม้อขัดล้อให้เอี่ยม ขัดสนิมออก เป็นคนที่สะอาดมาก ใช่
ไส้กรอกก็จากไปด้วยการสงบ
ใช่เขาไม่สามารถสตาร์ทติด พ่อใหญ่แม่ใหญ่เราพยายามขายไส้กรอกแต่เราพยายามคัดค้านเพราะว่าไส้กรอกเป็นรถคันเดียวที่เราอยู่ในความทรงจำของเรา
และถ้าตอนนี้ไส้กรอกได้ชมอยู่เนี่ย คุณจะบอกอะไรกับเขาเป็นความในใจ
เรารักไส้กรอกมาก
ผมเกรงว่าหนูแดงจะเสียใจบอกกับหนูแดงนะครับ
บอกหนูแดงด้วย
หนูแดงไม่ต้องเสียใจนะ หนูแดงเป็นรถที่เรารักมากที่สุด
เป็นลูกสิ
ใช่เป็นลูกรักของเรา หนูแดงหลายครั้งที่เราร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกัน หลายครั้งที่หนูแดงต้องทำให้เราตกงาน เพราะว่าหนูแดงไม่ยอมติด
ไปได้
ไปสายหรือไปไม่ทันบางครั้งก็ไม่ได้ไปเลย หนูแดงเก่งมาก เราอยากถามว่า หนูแดงเป็นอะไรเครื่องร้อนตลอดเวลา เราเคยสงสัยหนูแดงว่าทำไม เราดึงกุญแจออกมาแล้วแต่หนูแดงยังไฟติดอยู่ เราก็พบว่า เราไม่ได้ปิดกุญแจแต่เราดึงออกมาเลย ไฟท้ายก็แดงอยู่แบบนั้น เหมือนกำเบรกอยู่ตลอดเวลา ถ้าหนูแดงฟังอยู่
ไม่ว่าหนู
หนู
อยู
แดง่ ไหน
ไหนไม่ว่าหนูเป็น
ไว้ว่าหนูเป็นใครช่วยส่งรักกลับมา
ถ้าหนูฟังอยู่คิดถึงหนู
ฟังอยู่ ถึงหนู หน่อยนะพ่อขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
หน่อย ไส้กรอกฟังอยู่ไม่ว่าไส้อยู่ไหน
ไม่ว่าใส่ อยู่ไหน
ไม่ว่า
ไม่ว่าใส่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ใส่ก็
ก็ฟังอยู
อยู่พูดถึงไส้ด้วยนะพี่ขอสัญญาว่าจะกลับไปหาไส้
่คิดถึง
ก็ในอาทิตย์นี้นะครับไส้กรอกก็รอคอยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เตรียมเก็บเสื้อผ้าแล้ววันอาทิตย์ก็จะเตรียมตัวออกแล้วครับไส้กรอกก็
หลวงเบาพูดอะไรอ่ะ
ผมก็บอกว่าจะไปหาไส้กรอก
แล้วถ้าพูดถึงความหลักตามหลักความจริง แก๊งฮายีน่าของเราเนี่ยก็ได้คิดเลยว่า
ใช่
ถ้าหากจะสานฝันให้ไส้กรอกกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
คุณเห็นว่าไงครับ
เราเคยพยายาม พาไส้กรอกไปหาหมอ
อ่า
หมอเรียกค่ารักษาเป็นราคา 20,000 บาท ซึ่งเราสามารถ ดาวคันใหม่ได้ เราจึงตัดสินใจเก็บไส้กรอกไว้เป็นอนุสรณ์ ใช่
คงไม่ต้องพูดถึงสภาพแล้วนะครับ
ใช่ หนูแดงพร้อมที่จะล้มตลอดเวลา
มือแดงด้วย อย่าเสียใจครับคุณไม่ต้องเสียใจ
ใช่ หนูแดง ไม่ค่อยดับจะดับเฉพาะเวลาคับขันอย่างเช่น หมาเห่า
โอ้ย
หมาไล่คักหรือติดไฟแดง
หมาไล่ครับแปลว่าหมาไล่กัดนะครับ
ครับหนูแดงจะดับบ่อยมากทำให้เราแทบเอาชีวิตไม่รอดจากหมาหลายครั้งแล้ว หนูแดง
แล้วก็ อยากทราบเราพอเราเจาะลึกไปถึงอย่างนี้แล้วเรารู้ถึงประวัติค่อนข้างมาอยากให้เล่าชีวิตเรื่องวัยเด็กดีกว่าครับ
ชีวิตวัยเด็กของเรา ช่วงไฮยีน่าแล้วแต่ ก็แล้วแต่ครับเรื่องชม
ไม่เอาช่วงชีวิตแบบเล่าชีวิตเด็กๆไงชีวิตเด็กๆคิดคำๆอ่ะ
ฮะ
ไฮยีน่าวัยเด็ก ช่วงไฮยีน่าวัยเด็กลองเล่ามาดิครับมันเป็นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ที่มันคิดว่าแบบเป็นแบบอะไรที่แบบคนท่านผู้ชมทางบ้านก็คิดว่ามันมีแบบ ตรงกับเรายิงตรงกับเรา
ตรงกับเรา
คุณหมดเรื่องยังถ้าไม่หมดฟังเรื่องผม
อ้าวคุณหนึ่งดีกว่าครับเรื่องของคุณ
เข้าเพลงก่อนไหมครับเข้าเพลงก่อนไหม
นี่อะไรดีครับ
แล้วแต่ครับ
เอาอีกแล้วเหรอ นี่จะร้องให้ฝังสมองเลยใช่ไหม
ล็อก
ได้ครับลองไปครับลองไป
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
ให้ หนุ่มพเนจ
วันนี้จะลองไป
รกระเป๋า
ตามฝัน วิ่งวิ่งหนึ่ง ฟ้า มา
ฝันเจ้าฝันเพื่อไปสูดมาเรื่องมารัง บินบินเลยเหรอ
ดูแดงไง บนถนนสนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
ให้ หนุ่มพเนจรกระเป๋า
ตรงพเนจรลงไป นั่ง บินไปสู่น้องน้อยกับหนูแดง
แรงเจ้าแรงแรงเป็นบางที
เข้าบิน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 เข้าไป บิดเท่าไรบิดเท่าไรก็ไม่
ก็ไรก็ไม่คืน บิดแล้วไปไปไปดับทั้งคลื่นที่ต้องยืนดูหนูแดงดับทั้งคัน
พูดถึงไส้กรอกคนเก่า ซึ่งพาเราไปเรียนดังฝัน ขอชื่นชมไส้กรอกไว้กัน ไส้กรอกนั้นเขามีบุญคุณอย่างไร
บินบิน บิดไป บิดไปบิดไปเหมือนใจนี้ บิดไป เอดับทันที ดับทำไมหาใจกอกเอ่ย
โอเคครับ นี่ก็เป็นเพลงที่มอบให้กัน
ไส้กรอกกับหนูแดง
มาถึงประวัติมาถึงเรื่องของวัยเด็กของผมดีกว่า อย่างที่รายการข้างต้นก็ได้ฟังคุณของคุณสมพร
ใช่
แล้วมาฟังรถของคุณชัดชัย
ใช่
นี่มาฟังของผมวัยเด็กและก็นามของผม ผมเนี่ยไม่เคยบอกใครเพราะว่าชื่อนี้มันเป็นชื่อที่ผมปกปิดมานาน
ใช่
ตอนสมัยก่อนเนี่ยผม อยู่ที่สมุทรปราการ ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ไว้จุกครับเป็นคนที่ไว้จุกข้างหน้า แล้วก็เป็นเด็กที่ เรียกง่ายๆเลยว่าน่ารัก นี่คุณจะให้ผมเล่าหรือคุณจะถาม
คุณเล่าเลยครับ
ครับผมจะเล่าให้ฟัง
ผมไม่ถามคุณแล้วครับ
ครับก็ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ดูน่ารักเลยทีเดียวจิ้มลิ้ม
ใช่
เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่ ทานเก่ง เรียกว่าวัยกำลังเจริญเติบโต โตไปเรื่อยๆโตไปโตมาพอบั้นปลายชีวิตก็เป็นแบบนี้ครับ
โอ้
สรุปด้วยความดัน
จบ
แต่ว่าชีวิตวัยเด็กนั้นน่ะฝุดๆบอกตรง
ใช่
ผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เลขเริ่มเดิมทีเนี่ยนามจริงๆเนี่ย ผมมีนามว่า
ชื่อ
บึ่ง
เบิ้ง
ใช่จริงๆครับเป็นนามที่ปู่ตั้งให้ตั้งแต่ตอนเกิด
ชื่อน้องเบิ่งนะครับ
เพราะว่าตอนเกิดเนี่ย เรียกหนูเบิ่งเขาเรียกหนูเบิ่ง
อ่า
ตุ๊กบึ่งก็ได้มันมีหลายชื่อถ้าเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะเรียกว่าตุ๊กบึ่ง
อ่า อ่า
แต่ถ้าย่าหรือว่าป้าอะไรเขาจะเรียกหนูเบิ่ง
อืม
เบิ่งนี่ครับเบิ่งดูนี่แหละ
อ่า
เพราะว่าเพลงมันเป็นเพลงที่แบบ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมเกิดอ่ะ คือตาผมจะโปน
คุณสมพรฟังสิครับคุณเล่นอะไร
คุณเล่น ตาผมจะโปน
เออ
พอนอนตื่นเกิดมาเนี่ยปู่เล่าให้ฟังว่าตาจะโปน แล้วก็เขาเลยตั้งชื่อว่าบึ่ง ดูอะไรแบบนี้ครับ และประจบกับเพลงนั้นดังมาดี บึงบึงไปได้งามได้ล่ะเพลงนี้ครับ เพลงนี้ดังมากช่วงนั้น
อ๋อ
เราก็เลยได้นามนี้มา
อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่ไว้จุกและบ้านประจวบกับบ้านย่าเราขายก๋วยเตี๋ยว ขายไอติม และตู้ไอติมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีการเซฟของไฟฟ้า
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นเด็ก ไม่มีการฝังสายดินลงพื้น เราด้วยความเรากินเก่ง เราก็วิ่งไปที่ตู้ไอติม จับปั๊บลงนั่งปึ๊ก ไฟช็อตครับ <laughs> ช็อตแล้วก็เดินไปไหนไม่ได้ครับนั่งอยู่นั่นนะครับ
ใช่
จนกว่าผู้ปกครองจะมาเจอครับเกือบไม่รอดชีวิตครับ เป็นเด็กที่มีความน่ารักมาก
ใช่
และสร้างวีรกรรมไว้มากมายกับเพื่อนๆนักเรียนทั้งหมด ไปเรียนโรงเรียนนะครับ อยู่โรงเรียนวัดครับ มีนักเรียนทั้งหมด7 คน ระดับชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งมี7 คน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ทั้งปอเลยมี7คนผู้ชาย6คนครับ
ใช่ครับ
ผู้หญิง1คน
น่าสงสารผู้หญิงคนนั้นเลยทีเดียว
ผู้หญิงคนนี้ปัจจุบันก็ยังเรียนอยู่เป็นเพื่อนผมครับ
ครับ
ผมกลับไปทุกครั้งผมก็ยังเจอเขาเรียนอยู่
ครับ
เขายังเรียนอยู่ที่มหาลัย
อ๋อครับ
ไปสืบ
ครับ
แต่อีก7คนที่เหลืออีก6คนที่เหลือ
หายตับสูญ
ไม่พบตัวครับ มีผมรอดชีวิตอยู่
อ๋อ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่
คุณก็ไม่น่ารอดนะครับ
ครับก็ดูแววเหมือนกันครับ ตอนเด็กๆเนี่ย จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งของผมที่สนิทกันมาก และจะเป็นคนที่เรียนเก่งด้วยกันทั้งคู่ คือจะแบ่งกัน ผมเนี่ย นักเรียนมี7คนครับ ผมไม่ได้ที่6ก็ได้ที่7นะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับและเป็นเด็กเส้นครับ
เด็กเล่นด้วย
บ้านติดโรงเรียน
ครับ
คุณย่าเนี่ยจะมาขออนุญาตให้เรากลับบ้านได้ทุกวันเพื่อไปกินข้าวที่บ้านเพราะว่าบ้านขายกับข้าว
ครับ
บ้านขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เราเป็นเด็กเส้นครับเรากลับได้ทุกวัน เราก็ปั่นจักรยานของเราทุกวันครับ วันใดที่เกิดมีการขัดขวางของพวกสุนัข จะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นนักปั่นทีมชาติครับ
ครับ
เราปั่นจิ๊ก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  นึกสภาพของเด็กมีจุกครับแล้วมีลูกสมุนวิ่งตามมา
ใช่
4-5 ตัวครับ วิ่งไล่กันความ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 เราปั่นกันจิ๊กจิ๊กจิ๊กหัวจุกนี่พลิ้วเลยครับ
นี่ไง
เป็นเด็กที่อมตะมาก ไม่เคยล้มจักรยานครับ
ครับ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุทางรถแต่อย่างใด มีจักรยานอยู่คันหนึ่ง เป็นคันนั้นเป็นคันที่ฮิตมากและเป็นคันที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียน
นี่
พ่อย่าผมขายของแล้วได้กำไรและซื้อให้พ่อขึ้นกุ้งได้และซื้อให้ครับ
หมดเวลาแล้วนะครับ
เฮ้ยยัง เป็นจักรยานคันแรกที่เราประทับใจมากมีตะกร้าหน้าครับ
นี่
เราไม่ต้องการเราถอดตะกร้าออก
<laughs>
เรามีตะแกรงหลังครับ เอาไว้รัดของ เราเท่กว่าคันอื่นครับเราสามารถเอากระเป๋าเหน็บข้างหลังแล้วหนีบได้
ใช่ นี่
เราปั่นของเราไปทุกวันครับ และถ้าอยากจะรู้ว่าผมไปโรงเรียนวันไหน ทุกคนจะรู้เลยว่าผมมาเพราะว่าล้อของผม จะมีตะเกียบของย่าผมติดอยู่ที่ล้อแล้วมันจะดังตัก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 
เท่สุดๆครับ
มันเสียงมันท่อรถ
ใช่
แล้วมันจะเท่มากแล้วมันจะดังตัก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 เราจะประทับใจกับเสียงของเรามาก และเพื่อนๆที่คนละแก๊งเขาจะปั่นจักรยาน
เออ
จะเป็นแก๊งที่แก่กว่าเขาจะปั่นมา เราจะไม่ให้เขาแซงเพราะเราเห็นเขามาปุ๊บเรารีบปั่น แต่สิ่งที่เราเผชิญครับในวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นว่า ลูกสมุนตัวเดิมครับมันยืนดักอยู่ตรงที่เดิม
<laughs>
ปัจจัยที่เกิดให้การเสี่ยงก็คือเราปั่นมาเร็วเกินไปเพราะว่าหนีพวกแก่ๆ
เออ
เราเลยปั่นอย่างสุดกำลังผ่านลูกสมุนของเรา ลูกสมุนของเรามันก็ไล่ตามเรา
นี่
แล้วมันก็เหนื่อยมันก็หยุด พอจังหวะที่พวกแก่ๆมามันไม่ไล่ มันทำให้เราเหนื่อย เราแค้นมันมาก เราเคยไปลักอุ้มลูกหมาที่วัด บ้านเราโรงเรียน
คุณโหดป่ะ คุณรักหมาวัดนะครับ
ครับ ลูกหมาที่วัดตัวน่ารักมากเราเห็นคนปุย เรารักอุ้มทุกวันครับ เราเคยลักนมโรงเรียนไปให้หมากินครับเราใจบุญสุนทาน
เอ้ยเก่งมากครับ
เรารักนมครับ คุณครูบังคับให้กินนมจืดเราไม่ชอบ
เออ
เราลักนมโรงเรียนทั้งหมดใส่กระแป๋งแล้วเดินไปปุ้มปุ้มปุ้มหลังโรงเรียนครับเราฉีกนมทั้งหมดใส่กระแป๋งให้หมากินครับ หมาสดก็ยับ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 แล้วบอกกินกันเยอะๆนะ เรารักหมาครับ
นอกจากคุณจะกินเองแล้วคุณยังเผื่อหมาด้วย
ครับผมคนรักสัตว์ครับ
คือผมสงสัยอยู่นิดเดียวคุณกินหมา คุณกินหมามาด้วยใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ยังไงครับ
ไม่งั้นคุณไม่อ้วนอย่างนี้ครับ
ผมไม่เคยบอกใคร
คุณให้โตแล้วก็กิน
คุณขุนหมาให้อ้วนแล้วคุณก็กินหมาใช่ไหมครับ
ผมรักหมาครับ แล้วคุณนึกสภาพหมาวัดนะครับ พอมันกินนมแล้วท้องมันจะเป่งขนาดนี้ครับ แล้วมันเดินเซครับผมก็หัวเราะกันครับ ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่กับหมา กว่าผมจะจบหมาก็เกิดออกมา2 รุ่นครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
หมาต้องคอกเลยทีเดียว
ผมสังเกตเลยแล้วผมก็เป็นคนฝังแม่กับมือครับ
นี่
ผมเป็นคนที่
แม่เขาเสียชีวิต
แม่เขาเสียชีวิตลง
เพราะโรคอะไรครับ
แม่ตัวนั้นแม่เขาชื่อสีนวล
โอ้
แม่เขามีสีตา
โอ้
แล้วนมมีเป็นสิบสิบเต้า แม่ของเขาเซ็กซี่เขาไม่เคยใส่เสื้อชั้นในครับ แม่ของเขา วันนั้นได้ตกลูกออกมา6 ตัว
ครับ
ได้เกิดลูกออกมา6 ตัว
คุณกินไปสักกี่ตัวครับ
2 ตัว4 ตัวครับเด็กก่อน เป็นสีดำ3 ตัวครับ
ครับ
เป็นสีขาว
คุณจำได้เพราะว่าคุณกิน
ไม่ใช่ครับผมจำได้ว่าผมเป็นพ่อมันครับเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ผมจำได้หมดทุกรายละเอียดเพราะว่าผมเป็นคนรักสัตว์
ใช่
วันหนึ่
ก็ใช่ในโลกคุณจำไม่ได้ครับ
งฝนตกครับ หมาก็ขุดโพรงอยู่ใต้อาคารครับ
ครับ
และมันขุดต่ำกว่าระดับน้ำ น้ำเกิดจึงนองทีนี้ครับผมนั่งเรียนอยู่ชั้นบนด้วยความที่นึกได้ตระหนกตกใจแล้วก็กระซิบบอกเพื่อนที่ได้ที่6ว่า เฮ้ยเราได้เวลากู้ชาติแล้ว เราเลยชวนเพื่อนจูงมือลงมาปุ๊บ เราไม่รู้จะเอาอะไรลงไปเพราะว่าเราต้องเปียกฝนนะเดี๋ยวจะโดนครูตีครูจะหาว่าเราไปเล่นน้ำฝนครับ ด้วยความที่เราสงสารหมา เราเลยตัดสินใจถอดรองเท้า แล้วเราเห็นร่มอยู่คันหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นของใครเราหยิบไปปั๊บ ออกไปกลางฝนครับ พอสักพักเริ่มเปียกครับ เราเริ่มหูบร่มนั้น
มีคนบอกมีคน
ตีมองด้วย เน้นให้แบบรอบแรก
มีใครเขียนแล้วนะนอกจาก
บอกตรงว่า เป็นตัวปู วิกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายอีกหนึ่งวิกครับผม
ดีแล้วพี่ลองดู
ไอ้โดมคราวหน้าใช่ไหมอ้วนกว่าเดิม อ้วนปักอะ
รู้ได้ไง
พี่ว่า
คิดว่า
อ้วนหน้ากลมเลย
น่าจะหล่อเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะแบบมันไม่มีตรงนี้ไง แบบแก้มมันเริ่มมาแล้วโดม
โอเค
พี่อุ้ยมาเที่ยวนี้เป็นไงกลมหน้าเหมือนพี่ท็อฟฟี่เลย
โอเค หน้าใส
โอ้ปะ
หากันเคลิ้มๆเลยนะ
สบายเลย โอเลย โอวะ โอ้ย พี่ตั้มดำหน้าแล้วออกมา